สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาชิม กล้วยหักมุก กล้วยเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมฉ่ำๆ แล้วก็เรามีกะทิ นี่ ราดกะทิลงไปให้หมดเลย อืม หวานมัน มาค่ะ ชิมกัน มาให้ดูข้างใน ข้างในจะเป็นชมพูอ่อนๆนะ นี่ เหมือนกล้วยต้มเหรอข้างในอ่ะ อืม หวาน หวานกำลังดีเลย อืม หนึบหนึบ นุ่มๆหนึบหนึบนะ ไม่หนำใจ น้ำเชื่อม อืม อืม กะทิราดลงไป อืม มีความหวาน ความหนึบ ความนุ่มนะคะ ไม่แข็งนะคะ ไม่แข็งเลย นี่ อืม ลูกใหญ่มาก อืม แบบ อืม ไม่หมดนะ สามลูก อิ่ม อืม บ๊ายบายค่ะ อร่อยมากเลย กินไม่หมด